ครับก็สวัสดีมิตรรักนักตกปลานะครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่กำลังเข้ามารับชมในช่อง Bangdee Fishing นะครับผม วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับผมหลังจากที่ห่างหายกันไปอยู่สองอาทิตย์กว่านะครับผมก็ติดภารกิจนะครับพาเด็กๆไปเที่ยวนะครับช่วงปิดเทอมนะครับผมนะครับ ก็วันนี้วันว่างนะครับผมก็มีโอกาสได้มาออกหมายตกปลาอีกแล้วนะครับผมนะครับวันนี้ก็พามานั่งเล่นอยู่ที่หมายคลองอ้อมนะครับผมเป็นคลองเล็กๆนะครับผม อ่าถ้าวิ่งไปฝั่งโน้นครับ ฝั่งโน้นก็จะไปเชื่อมที่อ่าคลอง คลองเจ้านะครับผมนะครับ ไหลออกไปฝั่งโน้นก็จะไปทางอ่าคลองชวดพร้าวนะครับผม หมายตรงนี้เป็นคลองเล็กๆนะครับผมก็ ยังไม่เคยมาลงนะครับผมแต่ก็เห็นอ่า นาๆเขาลงในเพจเขาพอได้ตัวอยู่ครับผมนะครับเป็นจำพวกอ่าปลาตะเพียนปลานิลนะครับผม เดี๋ยววันนี้เรามาลองเทสกันดูนะครับผมว่าจะพอมีไซส์มีตัวให้ได้วัดกันหรือเปล่านะครับผมนะครับ วันนี้จะลงอยู่สักสี่คันนะครับผมนะครับเป็นคันแปดฟุตนะครับผม ชุดเดิมของเรานะครับผมนะครับคันแปดฟุตนะครับเวทแปดขีดสิบหกนะครับผมแล้วก็ดวงเบ็ดก็จะใช้ของจีนุเบอร์หนึ่งนะครับ ส่วนเหยื่อนะครับผมเตรียมมาแล้วนะครับผมเป็นเหยื่อสูตรอ่า ลำบ่มลูกยอนะครับผมนะครับเหยื่อสูตรลำบ่มลูกยอนะครับ หมักไว้อยู่ประมาณสองอาทิตย์กว่านะครับ <laughs> ก่อนที่จะเด็กๆจะมาแล้วก็พาเด็กๆไปเที่ยวนะครับช่วงปิดเทอมนะครับ ก็ตอนนี้เจ็ดโมงยี่สิบห้าแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปหมักเหยื่อกันเลยครับผม อืม สภาพหมายก็มีน้ำไหลอยู่หน่อยนะครับผมก็ไม่แรงมากนะครับผม ก็เดี๋ยวจะใส่ขนมปังขาวนะครับผม สักกำมือนะครับ แล้วก็อ่าไข่เป็ดนะครับหนึ่งฟองนะครับ โอเคเหยื่อพร้อมแล้วนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผม ก็จะนั่งอยู่ประมาณสัก สองสาม ชั่วโมงนะครับผม สำหรับตัวเกี่ยวก็จะใช้เป็นเม็ดโฟมเหมือนเดิมนะครับผมนะครับ ตอนนี้เจ็ดโมงสามสิบห้าแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปลงไม้แรกกันนะครับผมเดี๋ยววันนี้มาลองดูครับผมจะได้ปลาไปทำกับข้าวหรือเปล่านะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปลงไม้แรกกันนะครับผม โอเคครับ ลงเบ็ดชุดแรกไปแล้วนะครับผม ตอนนี้ เจ็ดโมงสี่สิบห้านะครับ เดี๋ยวมาตามลุ้นกันดูครับผม วันนี้จะได้กี่แต้ม เดี๋ยวเราไปดูสภาพหมายกันครับผม เป็นคลองเล็กๆนะครับผม คลอง อ่า คลองอ้อมนะครับผม ทางนู้นจะเป็นทางเข้านะครับผม ก็จอดรถ เอารถเข้ามาจอดด้านในได้เลยนะครับ ฝั่งด้านหน้ามีนานาเข้ามาลงอยู่ สองเจ้านะครับ สองคันนะครับ ทางนู้นจะเป็นทางเข้านะครับ แล้วก็วิ่งไปทางขวาก็จะเป็นถนน อ่า เส้นรัตนโกสินทร์สองร้อยปีนะครับผม ไปทางคลองเจ้านะครับ คลองนี้ถ้าวิ่งไปด้านในก็จะไปตัดกับคลองเจ้านะครับ ก็มานั่งอยู่แถวนี้ครับผม ใต้ต้นไม้ใต้ต้นยูคานะครับ สภาพหมายก็เป็นคลองเล็กๆนะครับผม แต่ก็ดีที่อ่ายังไม่เห็นผักตกลอยนะ ก็พอใช้ได้อยู่ครับผม โอเคครับ ลงเบ็ดอยู่ตรงนี้นะครับผม เดี๋ยวมาตามลุ้นกันดูครับผม วันนี้ สี่คันนะครับ พอจะได้สักกี่แต้มนะครับผม โอเคครับ ผ่านไปครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับผม ลงไปเพิ่มอีกสองคันแล้วนะครับ สี่คันแรกเห็นตอดมาตัวหนึ่ง แล้วก็หายไปเลยครับ เงียบไปเลยครับ เดี๋ยวมาตามลุ้นกันดูครับผม วันนี้พอจะได้แต้มไหม หรือว่าจะแห้วกลับบ้าน <laughs> โอเคครับผม มาแล้วครับ แต้มแรกครับ ปลาตะเพียนครับผม มาอีกแต้มแล้วครับผม ปลานิลครับผม ปลาตะเพียนครับผม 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 ปลามันกินอยู่ห่างๆครับ ตะเพียนอีกแล้วครับผม ได้แต่ปลาตะเพียนครับ ตะเพียนอีกแต้มครับ ต้องนั่งเฝ้าเบ็ดครับผม ปลาตะเพียนครับ เบ็ดคันเดิมนะครับ ปลานิลอีกแต้มครับก่อนกลับบ้านครับ ก็มาถึงช่วงท้ายคลิปแล้วนะครับผม เก็บของแล้วนะครับ ก็ปลาก็กินอยู่ห่างๆนะครับแต่จะปลาตะเพียนนะครับผม ปลาตะเพียนไซส์เล็กๆนะครับผม แล้วก็ปลานิลนะครับผม สี่ห้าแต้มนะครับ ก็วัดปลาหลุดไปหลายตัวเลยนะครับผม หลายแต้มเลยนะครับผม เบ็ดอ่าอาจจะเป็นเพราะว่าดวงเบ็ดใช้มาพักหนึ่งแล้วนะครับผมยังไม่ได้เปลี่ยนเลย อาจจะค่อนข้าง อาจจะทื่อแล้ว <laughs> นะครับผม ตะกี้ก็เอาตะไบมาช่วย อ่าแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อนนะ แต่ก็ยังอ่ายังมีหลุดอยู่อีกนะครับผม ยังมีหลุดอยู่บ้างนะครับ ก็เดี๋ยวกลับไปเดี๋ยวก็จะไปเปลี่ยนใหม่ยกชุดเลยนะครับผมนะครับ เพราะว่าดูลักษณะค่อนข้างจะไม่ไหวแล้ว <laughs> นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูผลงานกันนะครับผม กับหมายคลองอ้อมครั้งแรกนะครับผม ไปดูผลงานกันว่าจะได้กี่แต้มนะครับผมวันนี้นะครับไปครับผม ก็ผลงานวันนี้นะครับผม นี่ก็จะเป็นปลาตะเพียนนะครับ ไซส์เล็กๆนะครับผม ได้ปลานิลมา สี่ห้าแต้มนะครับ โอเคครับ ประมาณนี้ครับผม เอากลับบ้านแค่นี้พอนะครับ ไปทอดกินกับส้มตำมื้อเย็นนะครับ โอเคครับผม ครับก็ช่วงท้ายคลิปก็เก็บของขึ้นรถเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะครับ ก็วันนี้ไม่ได้เป้าเท่าที่ควรนะครับผมได้แต่ปลาตะเพียนไซส์เล็กๆนะครับผมได้ปลานิลมาไม่กี่แต้มนะครับผม ปลานิลไซส์โบไม่มีแวะมาทักทายเลยวันนี้นะครับนะครับก็เดี๋ยวโอกาสหน้าว่างๆก็เดี๋ยวจะ มาแก้มือกันใหม่เนาะนะครับผมนะครับ ก็ท้ายคลิปนี้นะครับผมก็ยังไงก็ฝากขอบคุณนะนะขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมในช่อง Bangdee Fishing นะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Bangdee Fishing ให้ด้วยนะครับ หมายหน้าไปออกหมายที่ไหนถ้ามีหมายดีๆหมายเด็ดๆก็จะแชร์พิกัดแชร์หมายเก็บไว้ให้ตรงใต้ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับผมนะครับ หมายนี้ก็ขออนุญาตลาเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ